สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่สองกันก่อนดีกว่าค่ะ มาดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดในหน้านี้จะมีทั้งหมดสามข้อนะคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทบทวนเรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน กันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ มีลูกคิดแสดงจำนวนแทนหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วย teacher ให้เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ หลักสิบ teacher ให้เป็นสีแดง และหลักร้อย teacher ให้เป็นสีม่วงค่ะ มาดูเลยค่ะว่าลูกคิดแสดงจำนวนของหลักหน่วยอยู่เท่าไหร่ เด็กๆนับค่ะว่าหลักหน่วยเนี่ยมีลูกคิดอยู่กี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ค่ะ มีลูกคิดอยู่สี่ลูกนะคะ แล้วก็เขียนสี่หน่วย ต่อไปหลักสิบค่ะ มานับเลยค่ะว่ามีลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีลูกคิดหลักสิบอยู่ห้าค่ะ เราจะเขียนเป็นห้าสิบนะคะ และมีหลักร้อยล่ะคะ มีกี่ลูก หนึ่ง สอง หลักร้อยมีอยู่สองร้อยค่ะ เวลาอ่านเราจะอ่านเป็นสองร้อยกับห้าสิบกับสี่หน่วยนะคะ เวลาเขียนเลขฮินดูอาราบิกจะได้เป็นสองร้อยห้าสิบสี่เช่นนี้ค่ะ ต่อมาเลขไทยค่ะ ก็สองร้อยห้าสิบสี่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนตัวหนังสือค่ะ ตัวหนังสือนะคะจะเขียนได้ดังเช่นภาพนี้เลยค่ะ สองร้อยห้าสิบสี่ค่ะ มาทวนกันอีกรอบนะคะ ดูนะคะว่าลูกคิดแสดงจำนวนของ สองร้อย กับ ห้าสิบ กับ สี่ หน่วยค่ะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้ดังภาพนี้ค่ะ สองร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เลขไทย สองร้อยห้าสิบสี่ เช่นกันค่ะ ต่อไปสุดท้ายตัวหนังสือค่ะ เขียนได้เป็น สองร้อยห้าสิบสี่ ดังภาพค่ะ เด็กๆจำไว้ให้แม่นนะคะ มาดูกันที่ตัวอย่างที่สองค่ะ หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยค่ะ ลูกคิดแสดงจำนวนเท่าไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ มาดูที่หลักหน่วยก่อนค่ะ สีเขียว อ่ะ เด็กๆลองนับสิคะว่าสีเขียวมีกี่หน่วยคะนับ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สีเขียวมีทั้งหมดสามหน่วยนะคะ ต่อไปหลักสิบสีแดงค่ะ นับลูกคิดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่นะคะ มาเขียนได้ก็จะเป็นสี่สิบค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ มานับเลยค่ะว่ามีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นจะเขียนได้เป็นเจ็ดร้อยกับสี่สิบกับสามหน่วยค่ะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้เลยค่ะเด็กๆ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ต่อไปมาดูกันที่เลขไทยค่ะ เลขไทยนะคะ เราจะเขียนได้เป็นดังนี้ค่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ค่ะเด็กๆ จำไว้ให้ดีนะคะ ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวหนังสือกันบ้างค่ะ ตัวหนังสือจะเขียนได้ดังนี้ค่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกคิดแสดงจำนวนของ เจ็ดร้อย กับ สี่สิบ กับ สาม หน่วยค่ะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือได้ ดังนี้เลยค่ะเด็กๆ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สามค่ะ ลูกคิดแสดงจำนวนเท่าไหร่เอ่ย มีหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ เตรียมตัวนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สีเขียว teacher ให้เป็นหลักหน่วยนะคะ สีแดง teacher ให้เป็นหลักสิบ และสีม่วง teacher ให้เป็นหลักร้อยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่หลักหน่วยกันเลยค่ะเด็กๆ ดูสิคะว่ามีลูกคิดอยู่กี่ลูก นับเลยค่ะ สีเขียว หนึ่ง สอง ใช่ค่ะ มีลูกคิดอยู่สองลูก เราจะเขียนเป็นสองหน่วยนะคะ ต่อมาเป็นหลักสิบค่ะ นับเลยค่ะว่ามีกี่ลูก สีแดงค่ะเด็กๆ นับ หนึ่ง สอง มีลูกคิดแสดงจำนวนเป็นสองสิบค่ะ และสุดท้ายหลักร้อยค่ะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีลูกคิดอยู่สามลูก เราจะเขียนเป็นสามร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกคิดแสดงจำนวนของ สามร้อย กับสองสิบ กับสองหน่วยค่ะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ค่ะ สามร้อยยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูการเขียนเป็นตัวเลขไทยกันเลยค่ะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้ดังนี้นะคะเด็กๆ สามร้อยยี่สิบสอง ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมาดูการเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ จะเขียนได้ดังภาพที่ teacher วงกลมไว้ให้นะคะ มาดูเลยค่ะ เขียนอย่างไร สามร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ดังนั้นนะคะ ลูกคิดในภาพจะแสดงจำนวนเป็น สามร้อย กับ สองสิบ กับ สอง หน่วยค่ะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย ตัวหนังสือได้ดังนี้เลยค่ะเด็กๆ จำไว้ให้แม่นกันนะคะ
ต่อมาเรามาทบทวนเรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยแทนตัวหนังสือกันนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สามร้อยยี่สิบห้า สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้อย่างไรคะ Teacher มีตารางให้เด็กๆดูอยู่ข้างบนหัวนะคะ มาดูที่เลขฮินดูอาราบิกก่อนเลยค่ะ มีเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า ค่ะ มาดูที่ตัวเลขไทยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ สามร้อยยี่สิบห้า เด็กๆจะเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกได้อย่างไรคะ อันไหนคือเลขสามเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ เลขสามคืออันที่ teacher วงกลมสีแดงไว้ให้นะคะ เด็กๆก็ดึงลงมาเขียนเลยค่ะ เลขสาม ฮินดูอาราบิกค่ะ ต่อมา ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ยต้องเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ ก่อน ยี่สิบ ก็คือเลขสองค่ะ ดึงเลขสองลงมาเลยค่ะ ต่อไป ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นต้องดึงเลขไหนลงมาด้วยคะ ถูกต้องค่ะ เลขห้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูที่ตัวเลขไทยกันก่อนดีกว่าค่ะ อันไหนคือสามไทยเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ อันที่ teacher วงกลมไว้นั่นเองค่ะ ดึงลงมาใส่ไว้ในช่องว่างเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูที่ ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ ต้องเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ ต้องเป็นเลขสองค่ะ ถูกต้องค่ะ อันที่ teacher วงกลมไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ ห้า ค่ะ เลขห้า อันไหนคือเลขห้าเอ่ยเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อันที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นะคะ คือเลขห้า เพราะฉะนั้นตัวเลขไทยเขียนได้ดังนี้ค่ะ สามร้อยยี่สิบห้า ดังนี้นะคะเด็กๆ อ่า สังเกตเห็นไหมคะว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกกับตัวเลขไทยเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆจำให้แม่นนะคะ มาดูที่ตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กๆจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้อย่างไรคะ เช่นเคยนะคะ teacher มีตารางตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกให้ค่ะ เรามาเริ่มดูที่ตัวเลขฮินดูอาราบิกเลยค่ะเด็กๆ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กๆคิดว่า เก้าร้อย เนี่ยต้องเป็นเลขไหนคะ เก้าร้อย คิดกันออกไหมเอ่ย teacher จะเฉลยแล้วนะ เฉลยค่ะ ถูกต้อง เก้าร้อย คือตัวที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นั่นเองค่ะ เด็กๆดึงเลขเก้าลงมาใส่ในช่องของตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ หกสิบเจ็ด ค่ะ หกสิบเจ็ด เลขไหนเอ่ย เลขหก อ่า ดู หกสิบ ก่อนนะคะ เลขหก หกสิบ ก็คือเลขหกค่ะ อันที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาเลขเจ็ดค่ะ ถูกต้องค่ะ หก กับเจ็ด อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ แต่แค่ หก มาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้น เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวเลขไทยบ้างเลยนะคะ ตัวเลขไทยอันไหนคือเลขเก้าเอ่ย ถูกต้องค่ะ อันที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นั่นเองค่ะ ต่อมา หกสิบ ค่ะ เลขหกอยู่ไหนคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อันที่ teacher วงกลมสีแดงไว้ แล้วก็ดึงลงมาเลยค่ะ เลขหก ต่อไปเลขเจ็ดค่ะเด็กๆ เลขเจ็ด เลขเจ็ดคือตัวไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ เลขเจ็ดคือตัวที่อยู่ข้างๆหกค่ะ แต่มีค่ามากกว่าหกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขไทยจึงเขียนได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ สรุปก็คือ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยจะเขียนได้ที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวอย่างที่สามกันเลยค่ะ โจทย์คือ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยได้อย่างไรคะเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด teacher มีตารางเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยไว้ให้ข้างบนนะคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่า สี่ร้อย เนี่ยต้องเป็นเลขอะไรคะ สี่ร้อย ถูกต้องค่ะ เลขสี่ แล้วเลขสี่อยู่ตัวไหนคะเด็กๆ เลขสี่ ถูกต้องแล้วค่ะ เลขสี่คือตัวที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นั่นเองค่ะ เด็กๆดึงเลขสี่ฮินดูอาราบิกลงมาใส่ในช่องตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูกันที่ แปดสิบ ค่ะ อันไหนคือเลขแปดเอ่ย ถูกต้องค่ะ เลขแปดคือตัวที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นั่นเองค่ะ ดึงลงมาได้เช่นเดียวกันเลยค่ะ แต่ต้องไปใส่ไว้ในตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ต่อมาค่ะ สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด นี่คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลขหนึ่งค่ะ ถ้าเราเขียนเราจะเขียนเลขหนึ่งนะคะ แต่ถ้าแบบนี้เวลาอ่านเราจะอ่านว่า สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ มาดูที่เลขไทยบ้าง เลขสี่ไทยคือตัวไหนเอ่ยคะเด็กๆ เลขสี่ไทยอ่ะถูกต้องค่ะ ตัวที่ teacher วงกลมสีแดงไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาเลขแปดค่ะ ตัวไหนเอ่ย เลขแปด ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆดึงเลขแปดไทยลงมาใส่ไว้ในช่องตัวเลขไทยได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ สิบเอ็ด อีกแล้วค่ะ ต้องเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ สิบเอ็ด เลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เวลาเขียนเราจะเขียนเป็นเลขหนึ่ง แต่เวลาอ่านเราจะอ่านเป็นคำว่าเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จะเขียนได้เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยดังนี้เลยค่ะเด็กๆ จำไว้นะคะว่าถ้าเลขหนึ่งมาอยู่ข้างหลังเราจะไม่อ่านหนึ่ง เราจะอ่านเป็นคำว่าเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะเรามาต่อกันที่เกมคณิตคิดเร็วเช่นเดิมค่ะ มาดูเลยค่ะ สามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สามบวกสี่เท่ากับ เจ็ดนั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อต่อไปเลยค่ะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สองบวกสอง คิดให้เร็วกว่า teacher นะคะ สองบวกสองเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ หกบวกสองค่ะเด็กๆ หกบวกสอง เฉลยค่ะ หกบวกสองเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่สามค่ะ และอย่าลืมส่งให้ teacher ดูทางไลน์เช่นเคยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ